ทุกคนคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่พี่เจี๊ยบจะสอนเก็บคิ้วนี่นะคะ ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการช่วยเก็บคิ้วให้มันดูคมดูสวยนะคะ ก็ตัวช่วยก็จะมีเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ใช้แบบตลับก็ได้แล้วก็แปรงแบบนี้นะคะ คอนซีลเลอร์ใครไม่มีอาจจะใช้เป็นไม่มีเป็นตลับใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ที่เป็นแท่งเนาะเราก็จุ่มออกมาแล้วก็ใช้แปรงนะคะ ในการแต้มแล้วก็มาเก็บคิ้วนะคะ ของพี่เจี๊ยบก็มีหลายแบบอยู่ จะเป็นตลับแบบนี้ก็เรียกว่าคอนซีลเลอร์นะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็แต้มออกมาอย่างนี้ แล้วแตะไว้ที่หลังมือนิดนึงนะจะได้ดูว่ามันเยอะน้อยขนาดไหนนะ แล้วเราก็ใช้เนี่ยค่ะ แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ในการเก็บใต้ท้องคิ้วนี่ค่ะทุกคนมันก็จะสะอาดขึ้นนะคะ เป็นการเก็บงานคิ้วที่แบบว่าง่ายมาก ก็ใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนี่เองคอนซีลเลอร์ที่เราใช้ในการปกปิดนะคะเราก็ใช้นิ้วเกี่ยช่วยนะคะ นี่ค่ะ คิ้วเราก็สวยเป๊ะแล้วนะคะ ก็ทำไม่ยากก็อยากจะมาใช้เทคนิคที่พี่เจี๊ยบทำเนี่ยมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าเขียนคิ้วเสร็จเหมือนเราแต่งตัวให้เสร็จแล้วเราก็เช็คความเรียบร้อยนิดนึงก็เขียนคิ้วเสร็จเราก็เช็คดูนะคะ เราต้องการความคมเราก็ใช้คอนซีลเลอร์นี้ช่วยเลย นี่มันจะช่วยให้งานเนียบขึ้นแล้วเราที่เราเขียนไว้มันอาจจะยังไม่เรียวเล็กแหลมตามที่เราต้องการเราก็ใช้ตัวนี้ลบได้เลยเหมือนเป็นยางลบนะคะ นี่ค่ะคอนซีลเลอร์นะ ก็ใช้เป็นตัวไหนบ้างก็ที่พี่เจี๊ยบบอกอย่างตัวเนี้ยใช้ดีเป็นของ U Star นะคะ ขายอยู่ในท็อปที่พี่เจี๊ยบเห็นเนาะก็มันจะมี3สีตัวนี้นะคะ สีอ่อน สีเข้มแล้วก็สีกลางแล้วก็เข้มนะคะ ตรงนี้เอาไว้ปกปิดอะไรพวกนี้นะคะ ตรงนี้เอาไว้ไฮไลท์ดั้งจมูกก็ได้นะคะ ก็พี่เจี๊ยบใช้อยู่ก็จะเป็นตัวหลุมกลางผสมกับตัวนี้นะแต่เมื่อกี้พี่เจี๊ยบใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน หรือใครจะมีเป็นหลอดเป็นจิ้มจุ่มแบบนี้เป็นหัวจุ่มอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ก็ปกติหัวจุ่มๆอย่างนี้แล้วก็ไว้แต้มในที่มันจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนที่เราจะลงแป้งปกปิด ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ การ เก็บคิ้วเราก็ทาไปใต้ท้องคิ้วนะคะ อย่างที่พี่เจี๊ยบบอกอันนี้ค่ะ ตามที่ต้องการได้เลย ข้างล่างเสร็จแล้วก็มือช่วยเบนๆหน่อยแล้วก็ข้างบนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ ลุคที่มันสะอาดสะอ้านแบบนี้ จริงๆแล้วมันก็จะมีเทคนิคอีกเยอะแยะนะคะ ไว้พี่เจี๊ยบจะมาแบ่งปันนะคะสำหรับนี้ก็เทคนิคการเก็บคิ้วให้สวยด้วย คอนซีลเลอร์นะคะ เลือกใช้ได้เลยมี3แบบนะคะ แล้วก็ใช้แปรงอันนี้นะคะ ช่วยในการเก็บคิ้วแปรงหัวตัดอย่างนี้นะคะ พี่เจี๊ยบว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หวังว่านำไปใช้กัน แล้วก็มีอะไรให้พี่เจี๊ยบอยากจะมาแบ่งปันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มาติดตามนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า มาสวยด้วยกันกับพี่เจี๊ยบศรีนะคะ พี่เจี๊ยบศรีมีอะไรดีๆจะรีบบอกสำหรับวันนี้เจี๊ยบศรีวาไรตี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย